ทำให้แฟนบอลของเปแอสเชเนี่ยหัวร้อนมาก พากันรวมตัวออกมาประท้วงหนักหน้าสโมสรกันเลยทีเดียว กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็โดยวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องเนย์มาร์ เนื่องจากเจ้าตัวมีข่าวออกมาอีกแล้ว โดยสื่อได้เผยว่าเนย์มาร์อยากย้ายหนีจากเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมกับตั้งราคาขายไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเจ้าตัวเนย์มาร์เองนะครับ มีความคิดต้องการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในตลาดซัมเมอร์นี้อยู่แล้วด้วย โดยมีเป้าหมายที่อยากจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีก โดยมีรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ เนย์มาร์ตัวรุกลีลาเด็ดจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ยอดทีมจากฝรั่งเศส ต้องการย้ายออกจากทีมซัมเมอร์นี้หลังจากที่ได้แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์รวมถึง 0-3 เลยนะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ตกรอบไปรวมถึงฟอร์มของทีมที่ การเล่นไม่สม่ำเสมอแย่บ้างดีบ้าง แล้วแต่ละนัดนะครับ แล้วก็รวมถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ที่ได้สะดุดแพ้ลอริยองถึง 1-3 เลยนะ เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ทำให้แฟนบอลของเปแอสเชเนี่ยหัวร้อนมาก พากันรวมตัวออกมาประท้วงหนักหน้าสโมสรกันเลยทีเดียว โดยกลุ่มแฟนบอลดังกล่าวนะครับ ที่ออกมาประท้วงขับไล่เนย์มาร์และเมสซี่ด้วยเมสซี่ก็โดนเหมือนกัน 2 แข้งเนี้ย ก็เรียกได้ว่า2ซูเปอร์สตาร์ที่แบบดึงตัวมาจากบาร์เซโลนาก็โดนทั้งสองเลยนะ โดนแบบโห่ร้องขับไล่ให้ออกจากทีม แล้วก็ได้ลามไปถึงประธานของสโมสรด้วย โอ้โห แล้วแบบเหตุการณ์ล่าสุดก็คือการรวมตัวของแฟนบอลไปรุมขับไล่เนย์มาร์ถึงหน้าบ้านพักส่วนตัวในกรุงปารีสกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรเลยนะครับ ที่แฟนบอลออกมาประท้วงขับไล่นะครับ ก็แบบเนื่องจากไม่พอใจในฟอร์มของเจ้าตัวที่แบบเดี๋ยวผีเข้าผีออกหรือเปล่า แล้วก็เป็นพฤติกรรมระหว่างการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนะครับ ก็มีรายงานของทางด้านสื่อสเปนออกมาเช่นกันนะครับ รายงานว่าเนย์มาร์เนี่ยต้องการย้ายออกจากทีม แม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะเหลือสัญญากับสโมสรอีก 2 ปีก็ตาม พร้อมทั้งรายงานอีกว่าเนย์มาร์เนี่ยต้องการย้ายกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รายงานเพิ่มเติมนะครับ แนวรุกวัย 31 ปีรายนี้มีราคาประเมินอยู่ที่ 70 ล้านยูโร แต่ก็มีการพูดคุยต่อรองราคาลงมาได้ถึง 40 ล้านยูโร แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาด้วย เช่นค่าเหนื่อย ค่าโบนัสต่างๆ เป็นต้นนะ ซึ่งตอนนี้นะครับมี 2 ทีมดังจากทีมพรีเมียร์ลีก ที่เล็งในการที่จะดึงเนย์มาร์เนี่ยไปร่วมทีม ก็คือทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชลซี และอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมบาร์เซโลนาก็คือจะดึงเจ้าตัวเนี่ยกลับไปเล่นให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งเช่นกันก็ต้องดูนะครับว่า จะสู้ค่าใช้จ่ายที่สูงมากได้หรือเปล่าหรือเจ้าตัวอยากจะไปไหนกันแน่ ก็เพราะว่าเจ้าตัวนะครับได้บอกไว้ว่าอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะเราก็จะดูกันว่า จะได้เห็นเนย์มาร์เนี่ยมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า และเรื่องต่อมานะครับ มาทางฝั่งของลีโอเนลเมสซี่บ้าง ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากเรื่องแรกนะ ข่าวก็มีออกมาว่าอาจจะไม่ได้ไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลางนะ เนื่องจากภรรยาไม่อยากไป ไม่อยากไปเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกัน เมสซี่นะครับที่เพิ่งคว้ารางวัลนักกีฬาชายยอดเยี่ยมแห่งลอริอุสอวอร์ด จากผลงานที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ผ่านมา แล้วก็ได้เตรียมอำลาเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีข่าวข้อเสนอจากอัลฮิลาลนะครับ ทีมดังจากลีกซาอุดิอาระเบียให้ไปรับค่าเหนื่อยเป็น 2 เท่าของคริสเตียโนโรนัลโด โอ้โห ก็ 2 เท่าเลยนะ แต่ทว่าเลกิปสื่อดังของฝรั่งเศส รายงานออกมาว่า อันโตเนล่า ลอคุโซ ภรรยาของเมสซี่ไม่อยากจะย้ายไปใช้ชีวิตที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ เนื่องจากลูกๆทั้ง 3 คนนะครับยังเล็กอยู่เลย เช่นเดียวกับเมสซี่นะครับที่อยากจะค้าแข้งในยุโรปต่อไปยังไม่อยากจะย้ายออกไปไหน ถึงแม้ว่าแบบลีกซาอุจะยื่นข้อเสนอให้เงินที่มากมาย แต่ภรรยาก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อที่นี่ รวมถึงตัวเมสซี่เองที่อยากจะค้าแข้งอยู่ในยุโรปต่อไปด้วยก็ นะครับให้เป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวของทั้งสองคนเลยดีกว่า ส่วนเราก็ติดตามรับชมข่าวกันต่อไปนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ